ซื้อได้เยอะอยู่
<laughs>
สำหรับลาวเราเนาะ
ได้หลายอยู่
ใช่ไหม ไม่ใช่ดิเพราะว่าตูนเอาเงินให้ ห้าแสนกีบ ก็เลยบ่าวตูนก็บอกว่าซื้อเฝอได้ชามกับน้ำ
ซื้อ
แม่นบอก
โอ้ ซื้อเฝอนี่ก็ได้หลายเติบเด้อเนาะ
ซื้อเฟอก็
โอ้
ได้หลายชามอยู่
ได้หลายชามเลยเนาะ
ได้แล้ว อันนั้นอยู่อยู่นี่นั่นอยู่เซโนนี่ใกล้สิฮอดตลาดนี่
ไอ้ไอ้ห้าสิบพันกีบมันนะ
ถ้วยละยี่สิบพันกีบหนึ่งได้
แม่น ถ้วยละซาวพัน
เป็นบางร้านบางร้านก็
ใบเขียวก็ได้ฮอดห้าถ้วยพู้นแหล้ว
คันใบหนึ่งนะใบแซนาได้หาซ้ำพอได้อันน่ะพอ
ห้าชามพู้
อ๋อไม่เป็นไรเพราะว่าก็มองดูอ่ะ
<laughs>
แต่ส่วนมาก คนไทยเนี่ยเขาชอบให้ทิป
โอ้
เออแต่ถ้า แต่ถ้า มันมีกรณีเคยดูหนังอ่าสบายดีหลวงพระบาง
อ๋อ
อืม
เขาบอกว่าถ้าเราไปกินข้าวบ้านคนลาวปุ๊บเนี่ยคุณอย่าเอาเงินให้เขา เขาถือว่าดูหมิ่นน้ำใจเขามันแม่นบ่
<laughs> ฮะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นบ่ล่ะ <laughs>
อันนี้ก็บ่
คือคืออยู่ได้พอพอพอ
แม่นอยู่
เรา
ก่อนเว้าก็ได้
เออที่หลวงพระบางนี่สบายดีหลวงพระบาง
เอามันหลายแนวคิดของคนเนาะ
คนมันหลายแนวคิดเนาะ
เออ
อ๋อมันแล้วแต่หมู่บ้าน
บางคนเขาก็ บางคนเขา
แม่น
แม่น
ก็
อ่า
แนวคิดคนบ่คือกันเด้
อย่างเงี้ยอยู่โรงแรมไหนทิปปุ๊บไปรับปั๊บอืม
อา
<laughs>
เขาก็ดีใจใหญ่เลยแหละ
อืมมัน
บางคนเขาก็
<coughs> มันก็มันก็มีคนไทยมานั่ง
นะ
เราจอดรถแล้วก็เอาเราไปพักสองคืนเขาก็ยังไม่ออก ก็จะมาทำอะไรตั้งหลายคืน สองแสนกีบตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามร้อยบาท
แม่น
หน่อยๆ
แม่นแม่น
สามเจ็ด ซาวเอ็ดแม่น
เนี่ยบ่าวคำไพ่เนี่ยบอกว่าคนที่จะมารับมาอันพ่อกับเบาเล่าใส่เขาเด้อว่าโอ้ตาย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  โอ้ยเนาะไปหากี่ตัวเขา ไอ้คนตรงไปตรงมา อย่างเงี้ยตัวเขาก็มองหน้าเขาก็รู้แล้วเขากี่ตัวเขา
แล้วแล้วรถเขาตกลงเป็นหยังรถเขานะ
รถเขาน่าจะออกจากนู้นน่ะแปดโมง
โอ
หรือแปด้โมงครึ่งกว่าจะมาถึงตรงนี้ล่ะ
โอ้คนสิมาหาพ่อกรหั่นบ่
นะ
อัน อ่าแม่น สายคำไพ่นี่แหละป่าคำไพ่นี่แหละ
โอ้
โอ้ยจังสั้นก็ฮอดบ้านน้ำป่าสิบเอ็ดโมงแล้ว
ผมนอนอยู่
ป้าดโถ่
ผมนอนอยู่หน้าผมบ่ได้ถือโทรศัพท์ถ้านอนบ้านนี่สิรู้ข่าวง่ายอยู่อันนี้ก็เลยมาสายแหน่
พอ พอ พอทางนี้ว่าจะมารับโอ้ยคิวรถตู้ฝั่งนั้นมา
อืม
จับเลยไอ้คนมุกดาหารก็ไอ้คนลูกชายเขาน่ะ ลูกก็ป่วยอยู่โรงโรงพยาบาลมุกดาหารข้ามมา
อ๋อ
วันนี้ไม่มาทำงาน บอกเอาโอ้ย วันนี้ไม่ทันแล้วนี่ให้เขารถเขามารับแล้วว่ะ จะอ้างไปรถมอเตอร์ไซค์มั่งรถอันนี้มั่งอ้างไป
อืม
<laughs>
ก็ตกลงกับบ่าวคำพายไปนั่นแหละ พอมาทางนี้ก็เกิดอุบัติเหตุก็เลยเอ๊ะ เห็นสาวแค่บอกว่ามีรถของบ่าวนุชนี่นะไปลุยขี้ตมอยู่วันนั้นนะ <laughs> โอ้ยวันที่ไปนั่งกินอะไรล่ะ จุ่มจิ้มจิ้มจุ่มอะไรนะ เออโอ้ยมันจักถวยแน่ ผู้ใดเนาะกินแล้ว กินอิ่มแล้วว่ะ สักพักเดินในย่อยท้องพอกันไปนี่แหละ <laughs> ดูไปก็หัวไป ดูชอบดูไอ้ไอ้นั้นไอ้น้องปาล์มแกล้งไอ้บินตา <laughs> แกล้งฮอดกันพี่สาวยกมือไหว้แล้วก็จะแกล้งก็อีก
นะ
อันนี้มันเป็นเอกลักษณ์ของน้องเขาบุคลิกมันเป็น
แม่นเป็น
อย่าไปให้เขา
นิสัยของเขา
บ่ซีเรียสเด้
สาวแก้ว เอาสลับระหว่าง
เราคุยบ่ซีเรียส
เอ่อเอื้อยหมวยกับน้องปลาเอาสลับกันมันจะสลับกันได้ไหม ไม่มีทาง
<laughs> คนละคนละแบบกันเนาะ
ต่างกันต่างกัน
เออ อย่าไปให้ยิ้มและอายม้วนแล้วสวยอย่างน้องเตี้ยไม่ได้ บ่ได้บ่ได้
<laughs>
มันคนละสไตล์
คนละสไตล์เด้อ
คนละสไตล์
เออ อย่างพี่สาวพี่สาวไอ้หนูเตี้ยเนาะ
แม่น
ก็บอกโอ้ผู้ให้ดอกไปหาแป้งเมคอัพ ทาปากเขียนคิ้ว ไปร้านเสริมสวยไหนก็งามว่ะ เซียวเซียวผู้บ่าวเลย <laughs> เขาก็ว่าเขามาช่วยดำนา <laughs> แน่ใจนะ จ้า <laughs> เห็นหน้าไม่กล้าเซียวหรอก อยากอายลูกลูกหลานก็จะอาย
อืม
วัน
อ่านะ
มันถึงเวลาเขาแล้วตอนเนี้ย
วันนั้นเด้
สิบเก้ายี่สิบเนี่ยกำลังสวย
อัน ที่เสือแก้วบอกว่า อายุสามสิบจังเอาผัวแล้วว่ะเขาว่าโอ้ยถ้าสามสิบบ่เอาแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> ถ้าถึงสามสิบไม่เอาผัวแล้วน้องปลาว่ะ
สามสิบนี่ถ้าฝั่งไทยก็ประเภท อ่าอะไรล่ะ
ยอเล่นกับเพิ่นเด้
สามสิบ ไอ้ ไอ้หยอกเล่นบางที เอฟ ซี ก็ไม่ไม่ยอมหยอกนะอย่าไปอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้เด็ก
อืม
อย่างนั้นอย่างนี้โอ้ย
แม่น
ถ้าเด็ก นิสัยมันจะไปยังไงมันจะไปอย่างนั้นแหละเออ อยากได้ก็ได้ไปเลยตามหนี
นิสัย
แม่น
ตามผู้ชายไปเลยก็มี
บางทีเราอยากให้น้องอ่าคลายเครียดเนาะ ต้องอ่า
<coughs> แมน
เว้าเป็นแบบซีเรียสกันไปนี่นะ
นิสัย เราก็
เออ
แบบเฮฮาอยู่แล้วเนาะ
ใช่
แม่น
สิเฮ็ดให้แบบ
แล้วก็มีมีเม้นหนึ่งบอกเขาว่าพาเอาไอ้สายบุญเนี่ยเอาเงินมาจากไหนพามาร้องรำทำเพลงโอ้ยเปิดหนีเลย
ปรับ <laughs>
น่ะ
แล้วแต่
บอกให้ใจน่ะมันเป็นกลางๆหน่อยแต่ว่าร้อยพ่อพันแม่
อืม
เนาะ
ใช่
คนมัน
คนหลายคนไม่เหมือนกัน
หลายคนหลายเป็นคือว่าล่ะเนาะหลายคนเบิ่ง
แต่ว่ายูทูบเบอร์ทุกคนโดนเนี่ยนี่ก็โดน ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ
<laughs> พ่อกรก็โดนด้วยกัน
เออเด็กปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาพาโค้งมาที่นี่แหละออกมาทางนี้ทางนี้จะมาทางนี้ก็ไม่มา
<laughs>
ซื้อปิ้งไก่ซื้อปิ้งไก่
เออมันเป็นวันเวนี่ใช่ไหม
ใช่
ซื้อปิ้งไก่เซโนบัดนี้
โอ้ก็อ้อมไปตรง อ้อมไปทางนู้น ลอดปั๊มน้ำมันโผล่มาทางนี้เออ
พอกรนี่เราจำได้เบิดละใด
เนาะ
แม่น
เริ่มจำได้แล้ว
จำได้เบิดแล้ว
แค่ขับรถมายังไม่ถนัด
อาศัยความจำดี แต่ตอนเรียนหนังสือแล้วโง่โง่ ครับใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นนั่งเฉยเลย
นั่งเฉยเลยวะ
แต่หลังจากมาทำงานแล้วก็ความรู้มันก็ประสบการณ์ก็เริ่มเริ่มจำจำจำ
เนาะ
ก็โอ้ยมานั่งกินข้าวฝั่งนู่น ที่ไหนได้ มีร้านอาหารตรงนี้ มีขายไก่ตอนกลางคืนอยู่ฝั่งพุ่น
จ้า
แม่นครับ
แม่น แถวนี้กลางคืนคนสิหลายอยู่
เฮ้ย อันว่าบ่หามีวันดินได
มันสิจัดงาน
เห็นบ่เพิ่นสิเปิดอันปั๊มน้ำมันนี่เด้
จัดงาน
อืม
งวดเลข
จัดงานเทพพรไซลงมาน่ะ
เอามา ได้เลขห้าพันได้เลขเจ็ด แสนสาม สิบพันกีบ อ๋อก็ปั้มอยู่นี่เขาจะจิบไปตั้งไหน
เริ่ม อาจจะเปิดได้ครับ
ปิ้งไก่เซโนมาแล้วจ้า
อ๋ออยู่ด้านนี้
ซื้อปิ้งไก่ก่อน
เอาเจ้าไหนอร่อยเคยมาซื้อร้านไหนจอดร้านนั้น
อื
โอ้ร้านใด
ไม่ลงนะเอาไป
ม
เขาว่าตัวอะไรให้เขาสับเลยเด้อสับไหมไม่
สับเรียบร้อยวะ
สาวแก้ว
ซื้อปิ้งไก่ปิ้งไก่พี่น้อง
ครับไม่ไปไปนั่ง
ห้านไหนเอาห้านไหนเบิ่งเด้อ
จอด
อันนี้ก็ได้อะ
จอดรถห้านใดก็ได้ โอเค
ไก่ใหม่นี่
อ่าจอด
บ้าว
ปิ้งไก่เซโนเด้
ตัวเท่าไหร่
ปิ้งไก่ซื้อปิ้งไก่
อพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิซอยแน
อ่า ปิ้ง่ตัวละเท่าไหร่
ตัวใดเอาตัวน้อยคือตัวใหญ่
บิ๊กบิ๊ก
ตัวนี้บ่
ใหญ่ใหญ่
ตัวใหญ่ๆ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัว บิ๊กเลย
แสนสามตัวใหญ่ๆ
โอ้แสนสาม
แสนสาม
เสร็จเช้าใช่ไป
เอาว่าสองตัวตัวละแสนเลย
บ่ได้เอาแสนเก้าไปเอาให้
เออเอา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 
อ่า
เอาเอาเอาตัวใหญ่
เอาเลือกตังค์หน่อยดิ
เอาสองตัวผลวะ
เอาสองตัววะ
เอา
แสนสาว
สองตัวสองแสน
สอง ตัวก็สอง
เอานี่
สองแสนสี่
แสนสองแสนสี่กะ นี่เอาไปไปสาวนี่อ่า
อันนี้มันห้าไปยังไง
ซื้อปิ้งไก่เซโนพี่
จำไม่ได้ก็ไอ้นี่แหละ